สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน APJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ เว้าทรงกระซิบกระซาบบักคักเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจอบซอมมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง ว่าช่างแองจี้เพิ่นโพสต์ส่งงานซุมื้อซุมื้อ เข้าไปเบิ่งซุมื้อ อีหล่าน้อยแต่งโตแบบใด ใส่เสื้อผ้าแนวใด มื้อนี้หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มาสังเกตเบิ่งเนาะ ในฐานะว่าแอดเพ็ญเป็นช่างแต่งหน้า เป็นช่างเสริมสวยผู้หนึ่ง พูดแล้ว <laughs> แอดเพ็ญเป็นช่างเสริมสวย อดีต อดีตเนาะพี่น้องเนาะ อดีตของช่างเสริมสวยสมัย สมัยอีกแล้วเนาะ เว้าคำว่าสมัยบ่เด้ เพราะว่ามันเป็นช่างเสริมสวยแต่อายุ 16 เนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ็ญบ่ได้เรียนต่อเนาะ แอดเพ็ญจบแค่ ม.3 เด้ แอดเพ็ญก็ไปเรียนเสริมสวยมาเนาะพี่น้องเนาะ เรียนเสริมสวยก็บ่ได้ไปเรียนอื่นอือดอกพี่น้องเอ้ย ความหมายของลูกชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ็ญเองก็เลยไปเรียนมาจากสารพัดช่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเติมเต็มความเก่งความฝีไม้ฝีมือ โดยส่วนใหญ่มันสิมาจากการปฏิบัติจริงเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ็ญเองในช่วงที่เฮ็ดงานอยู่ก็ โอ้ ก็บอกว่าผู้หนึ่งอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้เปิดร้านเปิดร่วง ได้เฮ็ดผมมาหลายผู้หลายคน ก็ถือว่ามีลูกค้าประจำ แล้วก็มีการได้แต่งนุ่งแต่งหน้าเด็กน้อย การร่ำการเรียนเขา เหมือนกันละกับช่างแองจี้ รับแต่งหน้าโน่นนี่นั่น แต่การพัฒนาของแอดเพ็ญมาสะดุดหยุดยั้งจบลงที่อายุ 38 ปี แอดเพ็ญเองได้วางมือแขวน บอกเลยว่าแขวนการแต่งหน้า แขวนการเฮ็ดผมเนาะ แอดเพ็ญไปเก่งเรื่องเฮ็ดเล็บนำ โอ้ย เว้าแต่เรื่องเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ็ญก็เลยได้ปิดร้านลงเมื่ออายุ 38 ปี จำได้ นั่นหมายความว่าแอดเพ็ญเป็นช่างรวมเบ็ดเสร็จ 20 กว่าปีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ถือว่าพอได้ดูแลเจ้าของบ้างเล็กๆน้อยๆละตามกำลังเนาะพี่น้องเนาะ แต่มาเบิ่งแล้วบาดนี้ว่าแองจี้เพิ่นแต่งหน้าอีหล่าน้อย ตอนเขามาใหม่ๆ หลายผู้หลายคนก็จอบซอมอยู่ว่าแองจี้สิเฮ็ดได้ดีส่ำใดประมาณใดเนาะ จนในที่สุดแองจี้ก็ได้ไปเรียนเพิ่มเรียนเติม ก็คือไปติดขอบตาให้น้อง ซุมื้อนี้เก่งคักพี่น้อง สังเกตซอยกันเด้อ งามบักคักอีหล่าน้อยเฮาเดี๋ยวนี้หั่น ด้วยความหนึ่งเป็นสาวเต็มตัวแม่นบ่พี่น้อง พร้อมกันนี้กับช่างแองจี้เพิ่นมีประสบการณ์ เพิ่นมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้น คำว่าประสบการณ์สามารถส่งเสริมความสามารถของคนได้เด้อพี่น้องเด้อ หากว่าอีหล่าน้อยเวลาไปออกการออกงานเขาออกไปนำมันออกรายการนั่นนี่ เพิ่นก็สิมีจักช่างประจำสตูของเพิ่น นั่นก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิแต่งสวยแต่งงามในส่วนของเพิ่น แต่บอกว่าแองจี้ ช่างแองจี้อยู่นำอีหล่าน้อยตลอด แอดเพ็ญบอกเลยว่าชื่นชม ชื่นชมผลงานของแองจี้ ชื่นชมที่เฮ็ดให้อีหล่าน้อยสวยได้ทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเก่งอีหลีเด้ และที่สำคัญด้วยเรื่องราวของการมันประกอบกันหลายเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งแต่งหน้าสวย สอง บาดนี้มาเว้าเรื่องราวของแม่หน่อย แม่หน่อยนี่บอกเลยว่าทุ่มทุนสุดๆกับลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเสื้อผ้านี่บอกเลยว่ามาเต็มทุกชุด ถือว่าเอาเป็นว่ามาลำดับย้อนไปจักหน่อย ตอนอีหล่าน้อยมาใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็บ่มี อันนี้ก็บ่พอ ผู้นั้นก็ให้ ผู้นี้ก็หยิบยื่นมาให้ รวมกันเป็นอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องราวของความขาด แต่พออีหล่าน้อยได้ครบถ้วน มีการพ่อๆแม่ๆ FC ก็สนับสนุนเนาะ เป็นกำลังใจอีหล่าน้อย แม่น้อยเองก็อยากจะตอบแทนบุญคุณพ่อๆแม่ๆ ก็คือสามารถที่จะให้ว่าพ่อๆแม่ๆเขามาเบิ่งปุ๊บ ให้ประทับใจกลับบ้านเลย ให้เห็นปุ๊บ ให้สวยงามตา เห็นปุ๊บ ให้ชื่นชม แม่น้อยทุ่มทุกเรื่อง พี่น้อง เสื้อผ้านี่บอกเลยว่าซุมื้อนี้แทบสิบ่ซ้ำ บอกเลยว่าแม่น้อยเป็นผู้ที่เอิ้นว่าเป็นผู้แฟร์ผู้หนึ่งเลย เป็นผู้ที่บอกว่าทุ่มทุน เอาว่าบ่ขี้เหนียว เอาตรงนี้ หม่องมันแล้วโลดเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาบ้านๆของเฮาแม่นบ่พี่น้อง แอดเพ็ญเว้าบ่ผิดแม่นบ่คะ จั่งใดเสียแอดเพ็ญก็ยอมรับเด้อว่าแอดเพ็ญนี่เว้าอีหยังขึ้นมานี่ แอดเพ็ญเว้าจากใจเนาะพี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนหากว่าอยากจะเติมความคิดให้กับแอดเพ็ญหรือจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ แอดเพ็ญเว้าแบบนี้คือเว้าแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแบบเจ้าของเห็น แล้วก็เห็นว่าแม่น้อยนี่บ่ได้ถี่บ่ได้แพงกับหลายผู้หลายคนที่อยู่รอบข้าง หรือแม้แต่น้องที่เพิ่นมายกถังยกนี่ให้ ซอยยกข้าวยกของนะคะ แอดเพ็ญก็จำชื่อบ่ได้เด้บาดนี้ ผู้ใดจำได้ก็บอกแอดเพ็ญแหน่เด้อ เพิ่นก็ยังให้มาลัยหลักหมื่น เบิ่งดูพี่น้อง นี่คือสิ่งที่แม่น้อยตอบแทน ถือว่าตอบแทนสู่ผู้สู่คน ยามเทศกาลเพิ่นก็ตอบแทนสู่ผู้สู่คนทุกอย่าง ถ้าหากว่าแม่น้อยเป็นคนที่ ถือว่าเพิ่นเป็นคนที่กว้าง มีใจกว้างพอสมควรเลย บอกเลยว่าเพิ่นใช้เงินเป็นแหมพี่น้อง เอาง่ายๆ ซะจั่งซั้นเนาะ ให้บอกว่าได้มาแบ่งปัน ได้มาก็คือตอบแทน ให้เล็กให้น้อย พ่อๆ แม่ๆ ผู้ให้ หว่างปีใหม่หว่างหนึ่งก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ได้ไปมอบให้พ่อๆ แม่ๆ ในวงครูบาอาจารย์ครบถ้วน คุณย่า ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือแม่หน่อยเนาะ เอา มื้อนี้ก็ได้นำมาหยิบยกเว้าให้กันฟังเรื่องราวของแองจี้ช่างแต่งหน้าเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมทั้งเรื่องราวของแม่หน่อยเนาะ มื้อนี้เว้าโตดเนาะพี่น้องเนาะ เว้าทีเดียวสองเรื่องเลยเนาะพี่น้อง เอ้า จั่งซั้นละเด้อ ท่านใดที่เข้ามากะขอให้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อ หากท่านใดกดแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์เนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปของแอดเพนรัวๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฝากคอมเมนต์เข้ามาหลายๆ เพื่อการนำส่งของ AI นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแชร์ออกไปพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ABJ นั่นคือช่องของแอดเพน กดออกปั๊บโลดเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญท้ายคลิปนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมติดตามรับชมบอสโจฝากช่องให้กับแอดเพน ขอบคุณขอบคุณสำหรับบอสโจนะคะ ที่มีความกรุณากับแอดเพน ขอบบุญขอบคุณสำหรับพ่อๆ แม่ๆ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยนะคะ ฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกสักช่องแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ย นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ